สวัสดีครับ ศักดาจับบังครับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวทีมชาติ
ทำไมพี่ศักดาถึงมีไอเดียในการที่มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวทีมชาติได้คะพี่ศักดาเนี่ยเคยทำอาหารมาก่อนหรือว่าแบบเอาสูตรมาจากไหนพี่ศักดามีเมนูที่แบบแนะนำไหมคะ หมูเปื่อยดีมากนุ่มเค็มนัว นุ่มนิ่มแบบกำลังดีอะเกาเหลาหมูตุ๋น บะหมี่กะเพราเบคอน น้ำมะนาวน้ำส้มสายชูต่างหาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องจานนี้มีตำนานค่ะ วันนี้ทุกคนอาจจะตกใจกับพิธีกรหน้าใหม่หน้าแปลกคนนี้นะคะวันนี้ทุกคนอยู่กับพลอยเองค่ะจะมาเป็นพิธีกรประจำรายการนี้นะคะวันนี้เราพาทุกคนนะคะมาร้านอาหารร้านลับเลยล่ะในย่านปทุมธานีที่ใครอยากจะมาพักผ่อนอยากจะมาเซฟงบมาที่นี่ได้เลยค่ะทุกคนกับร้าน ก๋วยเตี๋ยวทีมชาติค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในร้านก๋วยเตี๋ยวทีมชาติแล้วเรียบร้อยค่ะพลอยบอกเลยว่าตอนนี้พลอยเริ่มหิวแล้วค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเราเชิญพี่ศักดาที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยมาคุยกับเราดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ศักดาจับบังครับ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวทีมชาติ
สวัสดีค่ะพี่ศักดาบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกที่พวกหนูมาแล้วก็ตื่นเต้นมากๆขอบคุณมากๆที่พี่ศักดาแบบตอบรับการขอสัมภาษณ์ของพวกหนูนะคะ
ครับผม ครับผมยินดีครับ
ค่ะทีเนี้ยพวกหนูแอบรู้มาว่าพี่ศักดาเป็นนักบอลทีมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูอยากรู้ว่าทำไมพี่ศักดาถึงมีไอเดียในการที่มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวทีมชาติได้คะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมาก ถ้าเราจะไปทานอาหารทั่วไปเราก็จะเจอไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาก๋วยเตี๋ยวเรื่องสิทธิ์ใช่ครับ ทีนี้เราก็เลยมี connection ว่าเราเป็นนักกีฬาฟุตบอล เราก็เลยเอา connection ตัวนี้มาใช้เพื่อที่ว่าจะเป็นสิ่งดึงดูดให้ลูกค้าสนใจครับผม
แล้วไหนๆก็ไหนๆอะค่ะพี่ศักดาคือหนูอยากรู้ว่าการที่เราจะเปิดร้านอาหารได้ต้องมีสูตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูอยากรู้ว่าพี่ศักดาเนี่ยเคยทำอาหารมาก่อนหรือว่าแบบเอาสูตรมาจากไหนคิดค้นเองหรือว่าแบบเป็นสืบทอดกันมาคะ
เดิมทีที่บ้านแล้วอะพี่ชายของแฟนจะเป็นคนชอบ ทานอาหารแล้วก็จะชอบทำอาหารใช่ครับและทีนี้ เราก็เลยมีไอเดียที่ว่าตรงจุดเนี้ยเราก็เลยเอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่ว่าให้รสชาติมัน เข้มข้นขึ้นครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
หนูอยากรู้อีกอย่างหนึ่งค่ะไหนๆก็บอกแล้วว่าเป็นเมนูที่แบบรสชาติเข้มข้นพี่ศักดามีเมนูที่แบบแนะนำไหมคะที่แบบใครมาร้านนี้ต้องมากินนะ
เมนูนี้คือ กะเพราหมูเปื่อยครับถ้าใครมาที่ร้านเนี้ย จะเป็น connection ที่ร้านว่าใครมาแล้วจะต้องทานหมูเปื่อยเพราะว่าหมูเปื่อยของเราจะไม่เหมือนที่อื่นครับมันจะนุ่มละมุนลิ้น ครับผม
แล้วในส่วนของรสชาตินี่คือแบบเผ็ดเค็มหวานแบบเน้นไปทางไหนหรือว่า
ใช่ กลมกล่อมส่วนมากที่นี่ รสชาติจะจัดนิดนึงถ้าใครมาบอกว่าถ้าพริกนิดเดียวก็คือนิดเดียวจริงๆแต่ว่ารสชาติจัดจ้านแน่นอนครับ
โอ้โหพลอยฟังตอนนี้พลอยเริ่มหิวแล้วค่ะพี่ศักดางั้นพลอยขอถามดีกว่าว่าร้านเนี่ยแบบฝากให้พี่ศักดาเนี่ยฝากร้านดีกว่าค่ะว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนแล้วต้องมาอย่างไงเปิดกี่โมงปิดกี่โมงปิดวันไหนบ้างค่ะ
ได้ครับ ตอนนี้ร้านเราก้าวเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะครับพิกัดร้านหรือว่าติดตามในเพจร้านก๋วยเตี๋ยวทีมชาติได้นะครับอยู่ที่ คลองหน้าไม้ 31/1 หมู่ 6 ตำบลหน้าไม้ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ศักดา
ครับผม
มากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวหนูจะสั่งอาหารตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะพี่ศักดาจะหิวแล้วขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ ได้ครับผม
ตอนนี้นะคะอาหารก็มากันเต็มโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพลอยจะเริ่มจะกินจาก น้องคนนี้ก่อนละกันผัดซีอิ๊วนะคะ จุบจุบจุบ ชุบ ขอหมูสักหน่อย เมื่อกี้เพิ่งบีบมะนาวเข้าไปคือปกติพลอยไม่เคยกินผัดซีอิ๊วแล้วบีบมะนาว ก็เป็นมิติใหม่เหมือนกันรสชาติมันตัดกันดีมากเลยทุกคนแล้วแบบ หมูที่เนี่ยไม่แข็งนุ่มนิ่มแบบกำลังดีอ่ะจะบอกว่า เส้นที่นี่คือเหนียวนุ่มแต่เคี้ยวขาดและอร่อยมากทุกคน นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเมนู signature ของร้านนะคะที่เขาบอกว่าใครมาก็ต้องลอง เราจะกินทั้งไข่ทั้งหมูเลยละกัน ไป เฮ้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นทุกคน หมูเปื่อยดีมาก นุ่มแบบนุ่มเค็มนัวคือไม่รู้พูดคำไหนคือแบบอร่อยอร่อยแบบอร่อยมาก เนี่ยอันนี้คืออร่อยมากที่เขาบอกเปื่อยคือเปื่อยจริงแล้วรสชาติเข้มข้นคือเข้มข้นจริงออกแนวกลมกล่อมแบบครบทุกรสใครที่ชอบอาหารแนวกลมกล่อมคือต้องชอบค่ะทุกคน อันนี้คือเมนูเกาเหลานะคะอันนี้สั่งมาเป็นเกาเหลาหมูตุ๋น นี่คือเขาให้ผักมาเต็มๆแต่เกี๊ยวเมื่อกี้ที่โรยคือต้องซื้อเพิ่มนะทุกคน นี่นะคะทุกคน เป็นรสชาติแบบน้ำซุปหมูตุ๋นอะหมูตุ๋นแบบน้ำซุปหมูตุ๋น เหมือนจะเค็มแต่ไม่ได้เค็มจัดเป็นเค็มที่แบบคือพร้อมปรุงเพิ่มใส่น้ำตาลอีกนิดนึงใส่พริกอีกนิดนึงอร่อยคือเหมือนเขาทำมาเป็น based on เพื่อแบบให้ทุกคนแบบไปปรุงเพิ่มเติม create สร้างสรรค์กันเองแบบ คนไทยเป็นคนอิสระเพราะฉะนั้นปรุงได้ค่ะอร่อยมากแต่คือแค่ไม่ปรุงก็อร่อยแล้วนะ เมนูถัดไปค่ะทุกคนอันนี้คือบะหมี่กะเพราเบคอนอันนี้คือน่ากินมากคือแบบน่ากินตั้งแต่มาเลยเป็นเมนูที่พลอยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้กินมาคลี่เส้นกันเถอะ จุงจุงต้องคลุกไหมคะทีมงาน ไม่ต้องคลุกเนาะ จ้าดา ดูไม่น่ากินเลยอะไปดูอินเสิร์ตนะทุกคน สักหม่ำเลยนะคะ พายุจะเข้าแต่อร่อยมาก ทุกคน กะเพราที่นี่อร่อยนะกะเพราแบบออกหวานเบคอนมันไม่ใช่แบบเบคอนจัดๆแต่จะเป็น feel แบบหมูชิ้นที่มีอะไรให้เคี้ยว อร่อยนะ ตอนแรกแอบคิดว่าเบคอนจะต้องแข็งแต่เบคอนที่นิ่มๆนะ นิ่มแบบ นิ่มอะแล้วหอมด้วยอร่อยพอดีแบบพอดีเลยอะเมนูนี้ใครปรุงไม่เป็นแล้วใครชอบที่ชอบกินบะหมี่แห้งต้องมาลองกินนะอร่อยอร่อยแบบกลมกล่อมพอดีมาก เมนูสุดท้ายที่พวกเราสั่งมานะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นบะหมี่หมูเด้งนี่เอามาหมูเด้งให้ดูมาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง มาชิมกันทุกคน คือหมูเด้งเขาขึ้นแท่นเป็นเมนูแนะนำนะคะ อุ๊ย อร่อย ปกติพอเป็นคนไม่กินหมูเด้งเป็นคนไม่ค่อยชอบกินหมูเด้งเท่าไหร่เพราะแบบ มันจะไม่รู้ทำไมถึงไม่ชอบกินแต่มันจะแปลกแต่นี้อร่อยอ่ะเป็นหมูเด้งที่แบบ นุ่มนิ่มกำลังดีมีเอ็นให้เคี้ยวกรึบๆอันนี้เป็นเส้นก็เส้นเดียวกันนะ รู้แล้ว เบสน้ำซุปตัวนี้นะคะกับตัวเกาเหลาเป็นอันเดียวกันเป็นรสชาติที่แบบคือมันพอดีแล้วไม่ต้องปรุงก็ได้สำหรับคนที่แบบกินรสอ่อนๆแต่สำหรับสาวจัดจ้านก็ใส่น้ำตาลใส่พริกดิบแล้วก็ใส่น้ำมะนาว เดี๋ยวเอานี้ไปเลย2 นิ้วโป้ง น้ำมะนาวน้ำส้มสายชูต่างหาก ตอนนี้ก็คือขอแอบไปกินก่อนนะทุกคนเพราะแบบดูจากสภาพอากาศด้านหลังคือคงรู้แล้วใช่ไหมว่าฝนจะตกขอรีบ speed กินกับทีมงานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันหลังจากกินเสร็จค่ะบ๊ายบาย เอาล่ะค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่ามื้ออาหารมื้อนี้อร่อยมาก แล้วก็แค่นั้นไม่พอเมื่อกี้ลืมรีวิวเครื่องดื่มจะบอกว่าเครื่องดื่มเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโอเลี้ยงกระเจี๊ยบรวมถึงชาดำชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ มาเลือกสรรได้เลยโอ้ยอีกหนึ่งเมนูที่พอเกียพอแอบเห็นแต่ยังไม่ได้สั่งคือน้ำแข็งใสนะคะ ใครมาก็มาลองกินกันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยมาก และใครที่อยู่ใกล้ปทุมธานีก็สามารถมากินได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเรานะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย